สัญลักษณ์ของครุฑ เปรียบประดุจกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ King Power
โอ้
เออ
นี่ ผมฝันนะ
อืม
ผมฝันว่าผมไปนั่ง ที่ฟู้ดคอร์ท ไปกับคุณแซมอีกทำไมมันติดกันได้ไงเนี่ย
อืม
ว่าไปนั่งทานอาหารที่ฟู้ดคอร์ทกันที่ King Power
อืม
แล้ว มีลักษณะคล้ายๆ ไปเจอ คนคนหนึ่ง ซึ่งมีคุณลักษณะ เหมือนผู้พิทักษ์เลยนะ
อืม
เหมือนผู้พิทักษ์ กฎเลยนะ ไม่ธรรมดามีคุณลักษณะเหมือนผู้พิทักษ์กฎ เพื่อให้ ราชนิกูล และองค์กษัตรา ของแผ่นดินไทย ยังต้องคงอยู่ ชั่วนิจนิรันดร์ ต้องอยู่นะ คือต้องอยู่ แม่ผม มันเหมือนไอ้นี่นะคือมี มันเห็นในฝันนะ คุณแซมอาจจะไม่ฝัน <laughs> ให้ผมดันฝันเห็น แล้วไปนั่งโอ้โห กินก๋วยจั๊บสั่งก๋วยจั๊บมากินกันอย่างดีเลยบอกโอ้นั่นแล้วก็ เหลือบไปเห็นก็อ้าว เขามีบุคลิกและลักษณะ เป็นผู้พิทักษ์จริงๆ ผู้พิทักษ์กฎ ราชวงศ์ กษัตริย์ไทยจริงๆนี่คือสิ่งที่ผม ฝัน ตื่นขึ้นมาผมขนลุกวาบเลยเอ้ย จริงนะเนี่ย เราฝันหรือเรื่องจริง ความฝันกับเรื่องจริงนี้
อืม
จริงๆมัน สัมพันธ์กันได้นะคุณแซม คุณแซมว่าใช่ไหม
อืม ก็ มีส่วนที่มีความสัมพันธ์กันได้ นะระหว่างความฝันกับความจริงอืม
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยสัญลักษณ์ เครื่องหมายตาครุฑเนี่ย เปรียบประดุจ องค์พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แล้ว อยู่ที่ซอยรางน้ำซะอีกเนี่ย แล้ว King Power ซอยรางน้ำไม่คำว่ารางน้ำเนี่ย คือผลพวงของโครงสร้างเศรษฐกิจจริงๆนะ น้ำอ่ะ H2O อ่ะ H2O เห็นไหมแล้วอยู่ที่ซอยรางน้ำอีก ใครจะไปคาดคิดถึงนะว่าไอ้สิ่งตรงเนี้ย ผมก็ดันฝันว่าฝันเนี่ย น่าจะมีเป็นนิมิตหมายที่ดีกับแผ่นดินไทยนะ
อืม
คุณแซมมีความคิดเห็นอย่างไร
เออถ้าฝันอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ มันตีความได้ว่าเป็นเรื่องที่ดี สำหรับแผ่นดินไทย เห็นด้วย
ก็เป็นเรื่องแปลกนะซึ่งจริงๆผมก็คิดว่าเอ๊ะ
อืม
ผมฝัน หรือคิดไปเอง หรือเป็นปฏิกิริยา ทางอารมณ์ที่ ตัวผมกับคุณแซมเนี่ย พยายามจะพลิกฟื้นแผ่นดินไทย ให้เป็นแผ่นดินทอง ให้เป็นสุวรรณภูมิอย่างแท้จริง ผมจึงพยายามมาถอดรหัสทุกรหัส ซึ่งหลายๆคนโดยเฉพาะคนไทยไม่กล้าพูดนะ แต่ผมกล้าพูด กล้าถอดรหัส คำว่า ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งผมก็ได้พูดไป คลิปก่อนๆนะแล้วก็มาถอดรหัส คำว่าม112 ซึ่งมันสอดคล้องกับโครงสร้างของระบบ รางน้ำลินไหลที่สะพรั่งสุดๆแต่คนกลับไปคิดสัพยุทธ์กัน พยายามที่จะให้เกิด evolution ให้ได้ ผมบอกได้เลยปฏิวัติมันไม่มีมันมีแต่ความเสื่อมเสีย
อืม
คนเรามันต้องปฏิรูปตัวเอง จากแก่เนี่ยให้กระฉับกระเฉงให้หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว จากแก่เป็นยายเฒ่าเหลาเย่ ให้พลิกสถานภาพและพลิกสถานการณ์ของตัวเองปฏิรูป ให้มาสาวสวยสะพรั่ง สิ่งพวกนี้หลายคนคิดเอ้ยมึง เพ้อฝันไปแล้วเปล่าไม่ใช่เพ้อฝัน เรื่องนี้ฝันที่เป็นจริงนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าไอ้เรื่องที่ว่าหลายๆคน คิดกันไม่ถึง คาดไปไม่ถึงว่าทำไมสิ่งที่ผมคิดนั้น มันมีความละเอียดอ่อน แล้วก็เข้าถึง ได้ทุกผู้ทุกนาม แล้วสิ่ง ที่ในหลวงรัชกาลที่9 ท่านได้ ทำโครงการ หรือโครงสร้างของเศรษฐกิจพอเพียงไว้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ หลายๆคนไม่เข้าใจว่าจะเย้ยหยันว่าจะเพียงพอกับการบริโภคหรือเปล่าไอ้นั่นแหละคิดไม่เป็น ไอ้ที่ผมเนี่ยที่ผมจะมาอธิบายต่อเนี่ยมันสุดยอดนะ ตรงนี้แหละมันสุดยอด บอกได้เลยมันเกี่ยวโยงไปทุกอย่าง มันปลุกเร้าของคำว่าเศรษฐกิจ เศรษฐกิจ หนึ่งก็คือพลังงาน สองก็คือเงินตรา สามก็คืออาหารนี่คือเศรษฐกิจ ที่เป็นปัจจัยหลักเลย ไม่ใช่เรื่องของข้อกฎหมายนะ
อืม
ไอ้คนเราก็ไปมองทางข้อกฎหมาย มันถึงลบกันอยู่ตลอดเวลาก็จะเอาไปเป็นกฎข้อบังคับ
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยมันมีแต่ ทำความเครียดและความเสื่อมเสียให้กับตัวเราเองแล้วตัวเราก็ กลายเป็นคนที่หมดสภาพคิดเองไม่เป็นและไม่เข้าใจ สิ่งพวกนี้ผมถึงได้ว่ามันเป็นนิมิตหมาย ที่ดี ผมฝันก็เป็นฝันที่ น่าจะเกิดขึ้นจริงได้ บนแผ่นดินนี้ เพราะการระดม ก็เรียกว่าระดม ความคิดโดยตัวผมเองนี่แหละผมก็ ระดมทุกอย่างจากทุกสรรพสิ่ง พูดกับใบไม้ใบหญ้ากับต้นหมากรากไม้อิฐหินดินทรายแม้กระทั่งท้องฟ้าจนเข้าใจ
อืม
แล้วเอาไป รวบรวม เป็นทฤษฎีสัมพันธภาพ ถามใจฟ้า เพื่อเข้าใจฟ้า จึงได้
อืม
สิ่งพวกนี้ ที่สุดยอดเลย เดี๋ยว เรามาพบกันคลิป แต่ละคลิปผมบอกได้เลยมีความสำคัญ แล้วบอกคุณแซมอีกอย่าง ตอนนี้คนที่สนอกสนใจกลับเป็น ชาวต่างชาติ และชาวยุโรปที่เข้ามาติดตาม
อืม
พฤติกรรมและวลีที่ผมพูดไปทุกประโยคเขานำไปถอดรหัส แต่จริงๆเขาถอดยังไงเขาก็ไม่ได้ สิ่งที่ผม รู้ และเข้าใจ ผมสามารถที่จะทำให้สิ่ง ที่มันเขาเรียก ศิวิไลเกิดขึ้นในดินแดนสุวรรณภูมิได้
อืม
หนี้สิน ถ้าคนไม่เข้าใจเนี่ยนะ มันก็ เครียดอยู่ตลอดเวลาไอ้ความเครียดนี่แหละคือกรรม นี่แหละคือกรรม เพราะคิดอยู่ตลอดเวลาเขาเรียกคนวิตกจริต จึงเกิดในลักษณะนี้ไง คนวิตกจริตเราถึงเห็นไปทั่ว คือไม่เปิดไง มันจะปิดตัวเองอยู่ตลอด โดยเฉพาะเอาหน้ากากมาปิดตัวเอง แล้วก็ห่อหุ้มตัวเองซะจนกลายเป็นว่ามันเหมือนอิสรภาพไม่เกิด น่านฟ้าไทย จะรับผู้ที่มาท่องเที่ยว และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจะบรรเจิด อุตสาหกรรมการบริการและ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราก็จะ มั่นคงดีขึ้น ดันมาเจอกับไอ้สิ่งที่คนไม่เข้าใจระบบ
อืม
โครงสร้างของ value ทางการเงิน เห็นไหม ไอ้ตรงเนี้ยผมอธิบายสั้นๆ แต่ผมบอกได้เลยมันได้ ทั้งเนื้อหาและสาระ ที่บรรเจิด เดี๋ยว จบคลิปนี้ เว้นวรรคไปสักเดี๋ยวนี่มันประมาณ 5 โมง 5 โมง 10 นาที เดี๋ยวประมาณสัก 5:45 คุณแซมเข้าไปกดลิงก์ได้เลยนะ
อืม
โอเคนะครับ
อ้าวได้ได้
เพราะว่า ผมจะใช้เวลาพวกนี้อัปโหลดเข้า
โอเค
YouTube ก่อน โอเคนะ
ครับ โอเค
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ